สวัสดีครับ พบกับเพิ่มทรัพย์ไฮโลไฮเทคนะครับ วันนี้จะมารีวิวเต๋าไม่ใช่นะครับ จานนะครับ มารีวิวจานนะครับ จานตัวนี้เป็นจานอะไรนะครับ ยังไม่บอกนะครับ ให้ดูนะครับ ให้สังเกตดูห้าวิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างหลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ชัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ลูกวัดดวงนะครับ ลูกวัดดวง จานตัวนี้ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ ผมจะยืนห้า ยืนห้านะครับ นะครับ ยืนห้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยืนห้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ อยู่ครับ เป็นลูกวัดดวงปกติทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรผิดปกติ สำคัญอยู่ที่จานครับ สังเกตดูที่จานนะครับ เห็นสองจุดนี้ไหมครับ ไม่เห็นเลยนะครับ ให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ ตัวนี้เป็นงานจานเข็มนะครับ งานจานเข็มนะครับ สามารถยืนหน้าไหนก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมยืนหก ผมยืนหก อีกหนึ่งครั้ง ตั้งยืนได้นะครับ ยืนได้ เล่นได้หลายรูปแบบนะครับ เอา เอาหน้า เอาหน้า เอาหน้าเป็นสอง ปรับเป็นสอง ได้นะครับ สามารถเล่นได้พลิกแพลงหน้าได้นะครับ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ